พรางพรายแสง ดวงดาวน้อยสกาว ส่องฟากฟ้า เด่นพราวไกลแสนไกล ดังโคมทองส่องเรืองรุ่งในหทัย เหมือนธงชัย ส่องน้ำจากห่วงทุกทน
โอ้ขอบพระคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่าน
คือ อาศัยช่วงชุลมุนค่ะ
ช่วงชุลมุน
อาศัยช่วงชุลมุนจริงๆไม่มีคิวร้องเพลง
อาจารย์ เนี่ยเรา เราเราไม่บริจาคให้สัญจามั้งเลยเหรอคะ
อ้าว ลงมาเจอกันใกล้ๆหน่อยนะคะพี่น้อง
แต่ว่าวันนี้อาจารย์อาจารย์เมื่อกี้บริจาคแล้วได้ร้องเพลงเนี่ย
คือ คืออาศัยช่วงชุลมุนนิดนึงไม่มีคิวร้องเพลงค่ะเขาให้อาจารย์หวานร้องเพลงเพราะฉะนั้นก็เลยร้องนิดนึงนะคะมีความรู้สึกนะคะกับเพลงนี้จริงๆเอาได้แล้วอะ ได้แล้วพี่น้องโอ้ ขอบพระคุณนะคะ นี่ ใครบอกว่าขึ้นหลังคุณณัฐวุฒินี่นะคะดับอนาถโอ๊ยได้อีกแล้วค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ตรงนั้นจับ
ได้อีกแล้วค่ะ
จับครั้งละร้อยของผมจับฟรีเขายังไม่จับเลยอ่ะ
ทำไม สอนหนังสือไม่เคยได้อย่างนี้เลยอ่ะ
สอนสอนหนังสือนี่ต้องจ้างจ้างมาเรียนใช่ไหม
คือ คือนอกจากต้อง
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ระหว่างอาจารย์หวานรับเงินนะคะขอพูดความในใจกับพี่น้องนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะค่ะใช่
คือ ที่ร้องเพลงเมื่อกี้เชื่อว่าร้องกันไปหลายรอบแล้วนะคะโอ้คราวนี้ห้าร้อยขอบพระคุณมากค่ะ
อาจารย์ทุกคืนเลยขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีจับฉลากนะคะอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนนะคะคือความในใจของพวกเราเนี่ย ขณะนี้เนี่ย ถึงแม้เราจะได้ประชาธิปไตยในรูปแบบมาแล้วนะคะ เราได้ประชาธิปไตยในรูปแบบมาแล้วแต่ว่าลึกๆเข้าไปในโครงสร้างประชาธิปไตยนั้นพวกเรารู้ดีอยู่ว่าคนส่วนน้อยซึ่งมีอิทธิพล นะคะก็ยังไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้น พี่น้องเรายังต้องเดินกันต่อไป ความหวังของเรานะคะเราเหมือนแสงไฟที่ริบหรี่แต่ว่าเราเดินกันมาถึงวันนี้ เราเดินกันมาแล้วเราก็มองตากัน เหมือนประกายไฟระยิบระยับเหมือนดาวแสงดาวแห่งศรัทธาว่าตราบใดที่เรายังมีนะคะดวงดาวสีแดงระยิบระยับแบบนี้นะคะเราจะได้สังคมที่เป็นประชาธิปไตยได้หัวจิตหัวใจที่เป็นประชาธิปไตยได้หัวจิตหัวใจของผู้ปกครองประเทศที่รักประชาชนอย่างแท้จริงใช่ไหมคะพี่น้อง ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีการจับฉลากหลังจากนี้นะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องนะคะยังต้องทำหน้าที่จับฉลากกันต่อเพื่อรับรางวัลขอบพระคุณมากเลยค่ะ
อ่าใช่ไหม ค่ะก็ นะคะในโอกาสวันนี้นะคะที่เรามารวมตัวกันก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่เห็นความสำคัญของนักโทษการเมืองนะคะวันนี้ที่จริงดิฉันไม่อยากจะใช้คำนี้หลายคนบอกว่าอาจารย์เราไม่อยากใช้คำว่านักโทษกับพี่น้องเรา
จริงๆเขาคือ
เพราะว่าเขาเขาคือผู้บริสุทธิ์
วีรบุรุษวีรสตรีของเรา
หนึ่งก็คือผู้บริสุทธิ์นอกจากนั้นคือวีรบุรุษนะคะหลายท่านนั้นได้ยืนหยัดยืนยันท้าทายกับอำนาจอยุติธรรมนะคะความไม่ชอบธรรมของการเข้ามาสลายการชุมนุมโดยกำลังอาวุธสงครามนะคะร้ายแรงนะคะณจุดต่างๆนะคะในบริเวณการชุมนุมนะคะแต่ว่าคำว่านักโทษการเมืองนั้นสะท้อนให้เห็นถึงการที่ประเทศใดก็ตามอาจารย์ถ้ายังไม่เป็นประชาธิปไตยก็จะยังมีนักโทษการเมืองในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแล้วเขามีไหมคะนักโทษการเมือง
นักโทษการเมืองเนี่ยถือว่าเขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะคะณวันนี้วีรบุรุษวีรสตรีของเรายังโดนลักพาตัวอยู่ นะคะเพราะฉะนั้น เราจึงต้องทำงานกันต่อไปงานนั้นมีมากมาย คุณหมอเหวงกำลังทำเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะคะพวกเราพี่น้อง เรากำลังช่วย พี่น้องของเราที่อยู่ในเรือนจำให้ออกมานะคะยังมีเรื่องอีกมากมายยังมีเรื่องสิทธิมนุษยชนยังมีเรื่องคุณค่าความเป็นมนุษย์ที่เรายังต้อง ทำความเข้าใจ กับคนส่วนน้อยที่มีอิทธิพลของประเทศนี้อยู่ต่อไปมันเป็นภารกิจเป็นหน้าที่ของพวกเรานะคะที่จะต้องก้าวต่อไปเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคนทั้งโลกเขาให้กำลังใจเขาถามว่าอาจารย์จาหายไปไหนมานะคะ
ไปไหนเนี่ยตกลงไปไหนมา
ไปอเมริกา อเมริกาเชิญ ได้ไปขึ้นเวทีกับฮิลลารีคลินตัน เขาแนะนำว่าดิฉันเป็นคนเสื้อแดง นะคะมีความภาคภูมิใจมากเป็นเรื่องที่ต้องกลับมาบอกพี่น้อง
แล้วแล้วเขารู้เรื่องนักโทษการเมืองของเราไหมคะ
เขาให้กำลังใจนะคะว่ายังมีคนที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนและยังโดนกักขังยังไม่ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานในการประกันตัวยังไม่ได้รับสิทธิพื้นฐานในการตระเตรียมข้อมูลในการขึ้นศาลยังไม่ได้รับสิทธิพื้นฐานในการพูดคิดอ่านเขียนอย่างเป็นคนยังไม่ได้รับสิทธิพื้นฐานในการเรียนรู้ยังไม่ได้รับสิทธิพื้นฐานในการเรียนรู้ให้ออกจากความทุกข์และมีความสุขในฐานะคนเพราะฉะนั้นต่างประเทศเขาให้กำลังใจเราแล้วขอยกย่องคนเสื้อแดงว่ามีความอดทนจริงๆต่อสู้กันมาอย่างสันติวิธีสีแดงสวยงามเหมือนประดุจดอกไม้เขาจึงเชิญดิฉันขึ้นไปเล่าบนเวทีว่าเราผ่านอะไรกันมาบ้างเราได้รับประชาธิปไตยมาถึงขั้นหนึ่งแล้วเราชนะการเลือกตั้งอย่างท่วมท้นนะคะนี่คือสิ่งที่เรากำลังต้องทำต่อไปดิฉันก็รับหน้าที่ ทำหน้าที่ครูไหวใจร้าย ไปพูดกับฝรั่งนะคะได้ไปอเมริกาได้ไปอเมริกาก็ไม่ได้ไปยุโรปพอวันนี้เขาบอกว่ามีคนยุโรป ก็รีบมา <laughs> เนี่ยค่ะล้างสมองคนยุโรปจนหน้าเป็นคนไทยหมดแล้วเห็นไหม
อาจารย์มุกมุกยังดีเหมือนเดิม
ค่ะ
ขาดอาจารย์จาไปนะคะอาจารย์ตุ้มกับอาจารย์หวานก็คิดถึงมุกของอาจารย์มากเลยอาจารย์แล้วอเมริกาเขารู้ไหมเนี่ยว่า ในรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะคะโดยเสียเลือดเนื้อของพี่น้องประชาชนที่เรียกร้องประชาธิปไตยตอนนี้ยังมีการจับกุมคุมขัง
คือ
รายใหม่ๆดำเนินคดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คดี นะคะมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเขารู้ไหมคะอเมริการู้ไหม
คือณวันนี้เนี่ย เรากำลังพูดภาษาสากลอยู่นะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องเสื้อแดงเราทำหน้าที่เป็นล่ามค่ะ เป็นล่ามสื่อภาษาสากลภาษามนุษย์นะคะให้คนที่นะคะไม่ต้องการเป็นมนุษย์ให้เข้าใจเราใจเย็นเราใจกว้างเพราะฉะนั้นคนเรามันผิดพลาดกันได้นะคะวันนี้เสื้อเหลืองก็กลับตัวเป็นเสื้อแดงกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นพวกที่หลับไหลก็ปล่อยเขาหลับไปก่อนนะคะพอตื่นเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเราค่อยเปิดดิกชันนารีภาษามนุษย์สากลให้เขาฟัง
เดี๋ยวพูดนิดนึงว่าอาจารย์เป็น เลขานุการกรรมาธิการต่างประเทศด้วย
ค่ะ
นะในบทบาทอันนี้เนี่ยอาจารย์พูดให้พี่น้องฟังนิดนึงว่าทำอย่างไรที่จะให้พี่น้องของเราที่อยู่ในเรือนจำทั้งที่ท่านเป็นวีรบุรุษวีรสตรีเนี่ยนะคะยังได้รับการประกันตัวหรือว่าพ้นจากความ โทษเหล่านั้นนะคะทั้งที่ท่านไม่ได้ทำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์นะควรจะได้รับการยกย่องเราควรจะพาเขานะคะมา ผูกนะคะทำ เรียกว่าบายสีสู่ขวัญด้วยซ้ำไปนะอาจารย์เป็นกรรมาธิการต่างประเทศเนี่ยจะทำยังไงฮะที่มันจะช่วยพี่น้องของเราได้บ้าง
คืออันที่จริงเนี่ยนะคะเขาส่งดิฉันเนี่ยไปเป็นกรรมาธิการต่างประเทศก็คือให้ไปต่างประเทศแล้วไม่ต้องกลับมาแล้ว นี่ <laughs> คือรู้สึก
อย่าอย่าตามท่านประธานไปนะท่านประธานก็รู้สึกกลับยากเหมือนกันนะคุณสุนัย
คือนะคะรู้สึกว่าคุยกันเป็นภาษาต่างประเทศเนี่ยนะคะจะเข้าใจกันดีนะวันนี้เนี่ยคนทั้งโลกต้องให้กำลังใจพี่น้องเราอย่างนี้ว่าคนทั้งโลกเนี่ยสื่อสารมาผ่านดิฉันเนี่ยนะคะเยอะมากว่าเขาให้กำลังใจพี่น้องเสื้อแดงเขาเข้าใจว่าเราต้องการอะไรเขาต้องการเขาเขาเข้าใจหัวจิตหัวใจของเรานะคะว่าคิดตรงกับเขาเขากำลังให้ให้คนทั้งโลกเนี่ยจับตาดูประเทศไทยอยู่เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราไม่ได้สื่อสารกันแค่พวกเราเราสื่อสารผ่านดาวเทียมไปยังพี่น้องที่อยู่ในยุโรปพี่น้องที่อยู่ในออสเตรเลียอเมริกาคนเหล่านี้เขากำลังทำงานนะคะเราทำงานกันอย่างเป็นระบบถามว่าใครเป็นคนใช้ไม่มีค่ะพวกเราเนี่ยต่างคนต่างเป็นแกนนำกันเองนะคะนำตัวเองเข้ามาใครถนัดอะไรก็ทำคุณหมอเหวงถนัดทำเรื่องรัฐธรรมนูญก็ทำนะคะดิฉันถนัดล้างสมองฝรั่งก็ล้างไป นะคะพวกเราก็ ถนัด อะไร ทำให้การชุมนุมนั้นสนุกสนานเราก็ทำไปคนละเล็กคนละน้อยนี่คือบ้านของเราค่ะวันหนึ่งเราจะได้บ้านที่น่าอยู่อาศัยวันหนึ่งเราจะได้บ้านที่สวยงามและเราจะมีพี่น้องของเรากลับมาพวกเขาจะได้รับอิสรภาพและเขาจะได้มีความสุขอย่างในฐานะของประชาชนคนไทยคนหนึ่งเช่นกันค่ะ
ค่ะก็ เดี๋ยวเราสั้นๆดีกว่าไหมอาจารย์
ได้
เพราะว่าอาจารย์อาจารย์อาจารย์บริจาคเงินให้อาจารย์หวานร้องเพลงใช่ป่ะ
เดี๋ยวจะ อ่าอันนี้โดนนี่ไม่ได้ขึ้นนะเนี่ย <laughs> เออนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ก็จะร้อง
เรื่องบริจาคต้องทำอยู่แล้วนะคะอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่พวกเราเนี่ยรู้กันอยู่บางคนขายบ้านขายช่องอ่ะ นะอย่างพวกเราก็ใช่เลยเป็นอาจารย์เนี่ยมีแต่คนถามเวลาไปไหนเนี่ยอาจารย์ตุ้มอาจารย์หวานสบายดีหรือเปล่าเราก็บอกยังไม่โดนไล่ออกจากมหาลัยมั้งใกล้แล้วแหละ
ค่ะก็เพื่อเดี๋ยวมีวงดนตรีเยอะนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะก็หลายคนเวลาขึ้นเวทีแล้วบอกเมื่อไหร่อาจารย์จะร้องเพลงอ่ะอันนี้ขอกำลังใจหน่อยจะให้ร้องเหรอคะ <laughs> เอาสักหน่อย
เอาซะหน่อย
วันนี้ก็จะเป็นวันแรกนะเพราะเพื่อ เพื่อเพื่อนนักโทษของเรานะคะพี่น้องของเราที่อยู่ในเรือนจำนะคะซึ่งเราก็หวังนะคะว่าเหตุการณ์จะคลี่คลายแล้วในที่สุดเขาก็จะได้ออกมาจากเรือนจำในไม่ช้านะคะแต่ขณะนี้ทุกคนก็ยังคงต้องต่อสู้อยู่ภายในเรือนจำนะคะทั่วประเทศนั้นเกือบร้อยท่านท่านที่ได้รับการประกันตัวมาแล้วก็ยังคงต้องขึ้นศาลนะคะอีกหลายสิบท่านมากมายนะคะฝากด้วยใครอยู่ใกล้พื้นที่ไหนไปเยี่ยมพื้นที่นั้นนะคะส่วนดิฉันนะคะในกรุงเทพมหานครโดยปกติกลุ่มของเราเพื่อนนักโทษการเมืองไทยก็จะไปเยี่ยมกันวันอังคารหรือวันศุกร์นะคะก็ขอเชิญนะคะไปเจอกันที่หน้าเรือนจำนะคะเหมือนเดิมเรายังไม่ทิ้งใครนะคะเราจะไม่มีวันทอดทิ้งกันนะคะเราจะเยี่ยมจนกว่าพี่น้องของเราคนสุดท้ายจะได้ออกจากเรือนจำสัญญาได้ไหม นะอย่าทิ้งกันนะคะ เอาเลยมะ
อ่ะ
<laughs> งั้นเดี๋ยว
นะคะให้กำลังใจอาจารย์หวานหน่อย
ให้กำลังใจและเดี๋ยวจะมีใครบริจาคไหมอาจารย์
อาจารย์ร้องไปเดี๋ยวไปรับเอง อาจารย์ร้องไปเลย
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็อยากจะร้องเพลงให้กำลังใจนะกับพี่น้องทุกคนนะคะให้เรา ระลึกกันไว้เสมอนะคะว่าการสร้างประชาธิปไตยนั้นต้องมีกันและกันนะคะไม่ทอดทิ้งกันนะคะก็เพลงทรายกับทะเลนะคะของ คุณต่ายอรทัยค่ะลุ้นหน่อยนะ
อ่าตบมือให้กำลังใจอาจารย์หวานหน่อยนะคะ
ให้ขอกำลังใจหน่อย
ไม่ไม่สอนหนังสือแล้วซ้อมมาสองสามวันแล้วค่ะ
อาจารย์ช่วยร้องด้วยเด็ก จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ ตรงนี้ยังมีฉันอยู่พร้อมจะดูแลหัวใจ หากมรสุม จะทำเธอเหน็บหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีวันไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัวใจไม่เคยหวั่น และจะคอยเธอย้อนมา
อันนี้ทำหน้าม้า
ก็ใจมันรู้คลื่นลมจะคอยพัดพาคอยซัดทะเลเข้าหา
ชัดเจนนะคะ
หาดทรายแห่งนี้ดังเดิม คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มั่นคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอ็น และยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านานมีรักในใจผสานดังสายอยู่คู่ทะเล
เดี๋ยวทำหน้าที่รับเงินเองค่ะอาจารย์หวานตั้งใจไปค่ะ
คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้
ขอบคุณค่ะ
จะวันใด มั่นคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอ็น และยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านานมีรักในใจผสานดังสายอยู่คู่ทะเล จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านานมีรักในใจผสานดังสายอยู่คู่ ทะเล
เอาละค่ะถ้าอาจารย์หวานโดนไล่ออกจากมหาลัยก็เป็นนักร้องได้แล้วใช่ไหมคะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับกำลังใจ
ค่ะ ก็ไหนๆได้มาได้เงินเยอะนะวันนี้ นะคะ
ขอบคุณพี่น้องมากเลยนะรู้ว่าพวกเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาเป็นระยะเวลาปีกับแปดเดือนและอาจารย์นะคะก็อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็จะต้องช่วยกันต่อไปไม่ทอดทิ้งกันนะคะ
ช่วยกันต่อไป ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคราวนี้นะคะพี่น้องในเรือนจำนะคะขอให้มีกำลังใจมากๆนะคะว่าพวกเราเนี่ยจะอยู่คู่เหมือนทรายกับทะเลเราจะไม่ห่างกันอาจารย์หวานนะคะทำโครงการเยี่ยมนักโทษในเรือนจำนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้นะคะ นักโทษเนี่ยได้รับคุณค่าว่านะคะเขามีคนที่คิดถึงมีคนที่หวงแหนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นต้องขอปรบมือให้อาจารย์หวานจริงๆเลยนะคะที่เป็นผู้นำแล้วก็มีหลายๆท่านนะคะที่ไปเยี่ยมนะคะนักโทษในเรือนจำ
ค่ะขอบพระคุณ
คราวหน้านะคะ เรา นัดกันเลยอาจารย์นะคะว่าคราวหน้าถ้ามันมีชุมนุมกันอีกคราวนี้เราไม่ไปศาลากลางเราไปหน้าอำเภอ นะคะไปหน้าอำเภอเพราะฉะนั้นเพลงต่อไปนัดพบหน้าอำเภอค่ะ
ค่ะ คือคือ ศาลากลางมันมันมันเราเราคนของเราเยอะจนแบบไปนัดหน้าอำเภอได้เลยอาจารย์
อ่างั้นก็นัดพบหน้าอำเภอนะคะพี่น้องคะช่วยหน่อยค่ะ เจ้าขา จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัวเพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัวมองอะไรเขาดีไปทั่ว ดูจิตใจวิวไว้เต้นรัวกงจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร คอยเวลาเขามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจนึกเจอ หากเพลงลอยลงมาหาผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ เธอคงจำฉันได้นะเธอ คนที่เธอจ้องตาจนเก้อเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา เธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า ผู้ที่นั้นเธอเคยจ้องหน้าอยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้าอำเภอ ไม่ร้องก็เต้นสิคะไม่ร้องก็เต้น ความรักความรักเจ้าค่ะ จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตั วเพียงพบหน้าตาสองตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัว มองอะไรเขาดีไปทั่ว ดูจิตใจวิวไว้เต้นรัวคงจับดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร คอยเวลาเขามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจนึกเจอ ฝากเพลงลอยลมมาหาผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอ ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ เธอคงจำฉันได้นะเธอ คนที่เธอจ้องตาจนเกอเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา เธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้าอำเภอ อ่า ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะนะคะมีความสุขสวัสดีในปีใหม่นี้นะคะขอให้ทุกท่านคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตายห้ามเสียชีวิตใดๆทั้งสิ้นนะคะและสิ่งที่เราปรารถนาสูงสุดคือคุณค่าของความเป็นคนเคารพประชาธิปไตยเคารพประชาชนขอให้ทุกท่านนะคะอยู่ในประเทศที่มีแต่คนคิดได้นะคะว่าประชาชนนั้นเป็นเจ้าของประเทศที่แท้จริงขอบพระคุณค่ะ
มากค่ะ ค่ะก็ในท้ายนี้นะคะ ยังไม่ต้องไปที่หน้าอำเภอนะแต่เรามีนัดกันวันที่สิบห้ามกราที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใครไปบ้าง ใครไปบ้าง ชวนพี่น้องมาเยอะๆนะคะ เรามีงานสร้างประชาธิปไตยประชาธิปไตยของเรายังไม่สมบูรณ์แบบ สิทธิเสรีภาพในการพูดในการแสดงออกยังถูกจำกัดอยู่ด้วยกฎหมายบางมาตรา มาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นมาตราที่จะต้องมีการปฏิรูปแก้ไข วันที่สิบห้ามกราใครไปเจอจันหวานที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หอประชุมเล็กบ่ายโมงโอ้สุดยอดเลยคนเสื้อแดงนะคะไปกันให้ทั่วประเทศนะคะไปให้ความสนับสนุนนักวิชาการนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ตบมือดังๆให้กับสองอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ครับอาจารย์จากับอาจารย์หวานครับ ดรจารุพันธ์กุลดิลกกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร สุดารักกุมพันธ์ครับตบมือดังๆหน่อยครับขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆครับสองอาจารย์นี้ก็สู้มานะครับตั้งแต่มีการปฏิวัติรัฐประหารท่านก็ไม่ยอมต่อต้านเผด็จการและหลังจากนั้นเมื่อมีรัฐธรรมนูญฉบับปีห้าสิบท่านสองอาจารย์ก็สู้ไม่ยอมถอยหนีไปไหนนะครับพี่น้องที่เคารพครับเรายังมีพี่น้องอีกหลายกลุ่มและเดี๋ยวเราจะมีจับฉลากนะครับไม่รู้จะมีใครช่วงนี้ไม่เสียเวลาเลยนะครับไม่เป็นไรนะ เรายังมีนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นักร้องคนนี้คนจะมีหรือคนจะไป คนคนนี้ไม่เคยถอยหนีสู้ทุกเวทีเพื่อประชาธิปไตยนักร้องคนนี้จะสู้ไม่เคยหนีคนคนนี้คือแปะคนบางสนานครับ